สวัสดีเพื่อนๆ ฝนตกจ้า วันนี้สวัสดีชะ บายบายแล้ว จะบายแล้ว บายวันเสาร์เนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก บรรยากาศน่านอน ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นเลยจ้ะเพื่อน เดี๋ยว เราจะพาเพื่อนๆมาชมอะไร ว่า เที่ยงนี้เราทานข้าวกับอะไรนะ ว่าเราทำอะไร เข้ากับบรรยากาศไหม อากาศฝนริน ข้าวต้มพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มดูกหมูพี่น้อง เบิ่ง เป็นหยังมันคืออัน ออกสีม่วงๆ เขาก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวไอ้ข้าวกล้องนะเพื่อนๆ ใส่ข้าวกล้อง ข้าวต้มข่อยมีแครอทมีกระดูกหมู ดูกหมูยั่วๆเพื่อน แล้วก็ใส่บรอกโคลี ใส่เห็ด เห็ดฝรั่งนะเนี่ย <laughs> แต่ต้นหอมคุณชาย ต้นหอมกับผักชีคุณชายไม่ชอบนะ เราก็ไม่ใส่ ต้มให้เปื่อยๆ ฝรั่งชอบเปื่อยๆเพื่อน ชอบแบบต้มนานๆนะ เหมือนโจ๊กอะ ฝรั่งชอบแบบโจ๊กอะ ไม่ใช่ชอบข้าวต้ม เขานางคิดถึงข้าวต้ม ตอนนั้นเราต้มให้ทานนะ นางบอกอร่อย ทำให้ฉันทานอีก มันเป็นหมูกระดูกอ่อนนะเพื่อน นี่ทานสองคนนะเพื่อน เกือบเต็มหม้อ <laughs> คุณชายมีเบิ้ล นะ ใครยังไม่มีอะไรทานมาตักเอา ผักเริ่มเละแล้วเพื่อน บรอกโคลีเราเริ่มเละแล้ว เราชอบอะไรก็ใส่ไปเลยเพื่อน มันจะได้สารอาหารจากสิ่งที่เราใส่นั่นแหละ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยวเน็ตมาเราก็จะไลฟ์สดแล้ว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ